อ่ารีวิวนะครับ Gibson เอ้ยไม่ใช่ Gibson กา คาบาน GaBan นะครับ Les Paul Custom นะครับ ตัวนี้สเกลก๊อป Gibson Les Paul Custom เลยนะครับทำเป็นผลิตที่โรงงาน Tokai นะครับ โรงงาน Tokai เอ่อ ที่ทำ Greco กับ Tokai นะครับ สเกลนะครับ เหมือน Gibson เป๊ะๆนะครับ ตัวนี้ปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ นะครับ volume volume vintage สุดๆนะครับ ดูจุก knob volume แบบ volume แบบวินเทจสุดๆนะครับผม ก็คือเสียงก็จะเป็นแบบวินเทจวินเทจนะครับวินเทจเลยแต่ว่าไม่ได้ดูแย่ขนาดนั้นนะครับ เสียงก็คือ ยังเล่นได้ปกติทั่วไป ทั่วไปปกติแล้วนะครับ อันนี้เป็นเสียงตัวเอาตัวล่างก่อนนะครับ ผมเล่นไม่เก่งนะครับ ก็จะลองให้คร่าวๆนะครับ อันนี้สังเกตว่าตัวล่างก็ยังหนานะครับ ไม่บางเลยนะครับ ปรับทุกอย่างเป็นกลางให้หมดนะครับผม volume เขาปิกอัพค่อนข้างแรงนะ ประมาณนี้นะครับ ตัวตัวต่อไปตัวกลางนะครับผม ตัวกลางนี่เด้งเลย ตัวกลางประมาณนี้นะครับ เสียงตีคอร์ดก็ Gibson เลยนะครับ อันนี้อาจจะสายเพี้ยนๆหน่อยนะครับ ตั้งสายแล้วนะครับ ลืมตั้งสายนะครับ ต่อไปตัวตัว neck นะครับ ตัวนี้ก็เสียงแบบ เสียงไม่ได้อ้วนมากนะครับ อันนี้คือปรับทุกอย่างกลางหมดนะครับ ค่ากลางทุกอย่างนะครับ ในในตู้แอมนะครับ ตู้แอมใช้ Boss Katana นะครับ มินินะครับ ต่อไปนะครับเป็นเสียงแตกคร่าวๆนะครับ เล่นไม่เก่งนะครับ อันนี้คือเป็นเม็ดๆเลยนะครับ เสียงแตกคือโหดมากกีตาร์รุ่นเก่าๆ ต่อไปเป็นตัวกลางนะครับ อันนี้คือตัวอย่างปรับแฟลตหมดนะครับ ผมให้ดู amp เลยนะครับ ไม่ไม่ได้นี่ครับ amp ตัวเล็กนะครับปรับทุกอย่างกลางหมดนะครับ ผมไม่ได้ว่าปรับอะไรเพิ่มเติมนะครับ อันนี้ก็เป็น volume นะครับ อันนี้ gain gain ใช้แค่ตัวแค่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ อันนี้ทุกอย่างเนี่ยกลางหมดนะครับ เนี่ย ทุกอย่างนะครับ อันนี้เป็น delay กับ อันนั้นไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะครับ ผมประมาณนี้นะครับ ต่อไปเป็นตัวกลางนะครับ ตัวกลางไม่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 อ้วกนะครับ ไม่ไม่บวมครับ ต่อไปตัวตัวบนนะครับ ตัวเล็กนะครับ ก็โอเคนะ คือเป็นเสียงแบบค่อนข้างวินเทจ ตัดสินใจดูนะครับ ผมก็เล่นไม่ค่อยเก่งนะครับ คือคร่าวๆประมาณนี้นะครับรีวิวครับ ให้ดูนะครับ ก่อนตัดสินใจนะครับ ขอบคุณครับ